เอาอีกแล้ว
ค่ะ
ถามพ่อพ่อแม่แม่ตอนนี้เลยดีกว่าคอมเมนต์กันนะคะใครอยู่พระรามสองกันบ้างมันมาอีกแล้วสดๆร้อนๆ
มันรายวันนะจริงๆเคถล่มอ่า
จำได้ไหมก่อนหน้านี้ก็เครนถล่มรถใช่ไหมคะ แล้วก็ถนนยุบ
อ่าล่าสุดอะไรอีก
ล่าสุดเช้านี้ไฟไหม้อีตรงที่เครนถล่ม้
โอ ย
มอมอแม่แม่โอ้เนี่ยเดี๋ยวภาพเนี่ย
โอ้โหไม่ธรรมดานะไม่เยอะนะนี่
ภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคือเอาพูดตรงๆอันนี้สงสารนะคนอยู่พระรามสองอ่ะพระรามสยองจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมอะขับรถผ่านเนี่ยสะเก็ดฟงสะเก็ดไฟแล้วมันยังเก็บไม่หมดเลยอ่ะเชอรี่แม่แม่พี่ๆลองคอมเมนต์กันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะหรือว่าใครมีเส้นทาง
ค่ะ ใช่ น่ากลัวมาก ค่ะเส้นทางเลี่ยงอะ
ทางหนีที่ไล่เออจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่
เลี่ยงพระรามสองแต่ต้องไปทำธุระเนี่ยจะเอายังไงกันดี
ใช่ อ่ะบอกเลยนะคะมาฟังหัวอกคนพระรามสองกันดีกว่านะคะคุณกิก
ค่ะ
ดนัยนี่เขาก็เป็นดารานะบอกเลยเห็นข่าวถนนเส้นนี้ที่ไรผวาเหลือเกินนะคะแล้วมันก็เจอแบบนี้ทุกวันคุณผู้ชมนับนี่มันเจอตลอดค่ะแล้วพี่กิกเนี่ยบอกเลยตัวเองและครอบครัวนี่แหละคือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเพราะว่าเป็นคนพระรามสองค่ะ
อืม อืม
คุณกิกเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดซ้ำซากเหลือเกินทุกวันนี้ใช้คำว่าผวาผวาได้เลยนะคะสวดมนต์ทุกวันห่วงตัวเองยังไม่เท่าไหร่แต่หวั่นใจครอบครัวไหนจะคุณพ่อคุณแม่นะคุณผู้ชม
ค่ะ
หลายคนเป็นนะก็แบบว่าเอ้ยพ่อแม่ถ้าสมมติจะขับเส้นผ่านเส้นนี้
ค่ะ
ยังไงอะเป็นห่วงต้องโทรเช็คตลอดอะไรเงี้ยมันผวาไปหมดคุณผู้ชมแล้วปัญหานี้ไม่ได้กระทบแค่คนพระรามสองนะคุณผู้ชมมันยังมีคนสัญจรถนนเส้นนี้อีกเยอะจะเจอเรื่องร้ายเข้ากับตัวเองวันไหนก็ไม่รู้พูดง่ายๆแต้มบุญจะหมดวันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันพี่กิกพูดผ่านไมค์พี่กิกบอกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บอกผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐไปเลยว่าวอนเลยค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองใช้กฎหมายจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดสักทีอย่าให้มันมีความสูญเสียเกิดขึ้นอีกเลยเอาเป็นว่าไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
สวดมนต์ประจำครับผมค่อนข้างที่จะแบบผวากับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าคนพระรามสองอ่ะมันมันอยู่กับตรงเนี้ยมาเป็นใช่มันอยู่กับถนนเส้นเนี้ยมาเป็นแบบเป็นสิบกว่าปีอ่ะในเรื่องของการก่อสร้างแล้วแล้วทุกวันนี้ในเรื่องของการสร้างทางด่วนข้างบนอ่ะมันก็ตกลงมาบ่อยมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับแอบเป็นห่วงคนที่สัญจรผ่านแถวนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นเพราะไม่ใช่เพราะคนพระรามสองเดียวนะคนที่สัญจรผ่านเนี่ยต้องลงใต้อะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะต้องยอมขับอ้อมคืออยากให้แก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังครับแล้วก็คนที่แบบเขาเรียกอะไรคนที่มีส่วนในรับรับผิดชอบเรื่องนี้ก็อยากให้แบบต้องรับผิดชอบจริงๆแล้วก็ต้องมีบทลงโทษผมว่านะ
เห็นใจนะคะอันนี้หลายคนก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วทักทายแฟนๆในแฟนเพจด้วยนะคะส่วนตัวคุณผู้ชมพูดตรงๆตอนนี้ถ้าสมมติมีอีเวนต์หรือว่ามีงานแถวพระรามสองขอบายนะ
อืม อืม
คือล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนก็ชวนไปแถวบ้านพระรามสองเขาทำมูเตลู
ค่ะ เป็นไง
อาจารย์นิ่ม
เออ
ขออนุญาตจริงๆ
ค่ะ
คือเราก็กลัวหนึ่งรถติดมันรถติดอยู่แล้วล่ะสองกลัวเกิดอุบัติเหตุอ่ะ
ใช่ อืม
ไม่รู้เนาะ
แล้วถ้าช่วงเวลาที่แบบว่าชั่วโมงเร่งด่วน
อืม
ช่วงเลิกงาน
ค่ะ
หรือว่าช่วงไปทำงานเนี่ย
ใช
ดิฉันว่ามันเสี่ยงมากๆเลย
่
เพราะว่ารถติด
อืม
มันเหมือนแบบ เอาพูดง่ายๆเหมือนตรงนั้นเป็นกาวดักหนูอะ
เออเออเลยเออใช่ใช่
ดักแบบสตาร์ฟไว้แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมาลงโครมเดียวเลย
ค่ะนะคะก็เห็นใจจริงๆก็วอนแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแหละค่ะจัดการหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่าให้ชีวิตประชาชนอยู่บนเส้นได้นะคะเอาคุณผู้ชมคะปัญหาเครนถล่มถนนพังเนี่ยมันเกิดปัญหามายาวนานหลายพื้นที่ด้วยแต่สิ่งหนึ่งอีกอย่างที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันหลายคนบอกว่ารอคอยอยู่ไอ้เรื่องการเยียวยาเรื่องการช่วยเหลือหลังจากที่เหตุมันเกิดไปแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะได้
อืม ค่ะ อืม อืม โอ้นั่นสิ
อย่างล่าสุดนะคะที่เครนถล่มที่สีคิ้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ายังไม่ได้เลยนะเราต้องไปรับค่าเยียวยาจากที่ไหนหรอ
จริง อืม
จากเหตุการณ์เครนถล่มถนนยุบค่ะหนึ่งในนั้นนะคนที่ใช้ถนนเป็นประจำตั้มวราวุธเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเครนถล่มพระรามสองเนี่ยตัวเองก็มีงานอยู่แถวประจวบกำลังเดินทางกลับกทมด้วย
อืม ค่ะ
ต้องผ่านพระรามสองพอรู้ข่าวก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางค่ะอ้อมไปไกลๆเลยเพื่อความปลอดภัยตั้มบอกด้วยว่าทุกวันนี้กลัวมากเลยค่ะกับเส้นพระรามสองต้องมาลุ้นทุกวันว่าถ้าผ่านเกิดเหตุมาเนี่ยเอาจริงๆตั้มพูดเลยนะไม่น่าจะรอดเหมือนกันกลัวจริงๆแล้วก็บอกอีกด้วยว่าสร้างมาโคตรจะนานแต่มันไร้คุณภาพค่ะ
วันที่ผม วันที่เกิดวันที่เกิดเรื่องเก้าโมงเช้าที่พระรามสองผมกำลังจะนั่งรถกลับจากประจวบมีงานอีเวนต์แล้วกลับเข้ากรุงเทพ ผมต้องเลี่ยงเส้นทางพระรามสองอ่ะ คือหลอน กลัวแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเสร็จจริงๆเนี่ย ผมจะกล้าขึ้นปะวะเราไม่รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งมีใบเดียวอ่ะ มันตูมตามขึ้นมามันมันไม่รอดอยู่แล้วมัน ลงมาตรงเนี้ยใช่ก็คือสร้างนานแต่ไม่ได้มีคุณภาพเลยเนาะ เผลอๆเงินเยียวยาเนี่ยก็เงินภาษีนะครับ ใช่เพราะไม่มีไม่มีคนที่รับผิดชอบส่วนนี้ควักเงินในกระเป๋ามาจ่ายครอบครัวผู้ประสบภัยอยู่แล้ว
อืมยังไม่ได้กันเลยไม่รู้จะไปหาเอาจากใครอะคุณผู้ชมเช่นเดียวกันกับสองเพื่อนซีค่ะพี่หนิงปณิตาแล้วก็พี่ฮาน่าพูดถึงเรื่องเครนเรื่องถนนพระรามสองคุณผู้ชมเพิ่งเบื่อนะเอาจริงพูดถึงปุ๊บแกพร้อมใจกันเลยหนึ่งสองสามถอนหายใจยาวๆเลย
จริงนะตั้มพูดดี เออ เออ
บอกว่าวันนั้นถึงวันนี้ยี่สิบกว่าปีพี่อยู่มาตั้งแต่วัยรุ่นคุณน้องยังสร้างไม่เสร็จเลยค่ะขณะจะพาครอบครัวไปเที่ยวหัวหินก็ต้องผ่านพระรามสองใจก็กล้ากลัวบอกทุกวันนี้พูดไปก็เท่านั้นแหละแต่ก็อยากจะฝากให้ถึงคนที่มีอำนาจเนี่ยช่วยเข้ามาดูแบบจริงๆจังๆสักทีค่ะ
ใช่ไม่กล้าไปนะย่านนั้นอ่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเสี่ยงแค่ไหนจุดบ่อดวงเรามันจะมาเป็นที่เราตรงไหนอะไรยังไงเลยอันตรายเราก็รู้สึกว่าแบบเออแต่ยี่สิบปีแล้วนะที่สร้างมา
ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันก็มันก็ต้องคนที่แบบมีอำนาจมากที่สุดแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ก็ฝากนะไว้ในอ้อมใจนิดนึง
ค่ะถึงขั้นต้องฝากในอ้อมใจนะคะจริงๆ
เหนื่อยจะพูดแต่ก็ต้องพูดนั่นแหละ
เออต้องพูดนะคะคุณผู้ชมไม่อยากให้ข่าวมันเงียบพอมันเงียบเสร็จปุ๊บผู้เสียหายไม่ได้เงิน
อืม
อันนี้ว่ากันไปว่ากันเรื่องจริงเลยพอข่าวเงียบมีข่าวนู่นนี่มาก็ลืมไง
อืม
เราก็เนี่ยแหละค่ะไปเจอคนบันเทิงก็มาเป็นกระบอกเสียงตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชายแดน
ค่ะ
อ่าเรื่องเศรษฐกิจนะคะเรื่องฝุ่นพิษนี่ก็ห้ามลืมนะคะเรื่องเคนถล่มถล่มเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันกระตุ้นนะคะ
เอาจริงๆถ้าใครติดตามโซเชียลของน้องปันปันสุทัศตานะจะเห็นแต่คอนเทนต์ออกกำลังกายโชว์หุ่นสวยๆแซ่บๆมาล่าสุด
อืม ใช่สวยๆอืม
status ชีไม่รู้ไปโกรธใครมา
ไอ้มา
สั้นๆแต่ได้ใจความโพสต์ไอจีด่าว่าเสร่อเออคือหลายคนอึ้งแล้วก็สะดุ้งไปเลยคุณผู้ชมขาบอกว่าอุ๊ยตายแล้วปันปันลูกฟาดใครคะลูกตอนแรกบางคนก็คิดว่าโปรโมทละครหรือเปล่านะหรือยังไงเออ
แรงนะโอ้เนี่ยตัวใหญ่ด้วย อืม เออเรื่องใหม่ไหมเนี่ย
คือชาวเน็ตพากันเดาต่างๆนานาค่ะว่าไอ้คนคนนั้นนี่นะที่น้องปันปันโพสต์ถึงเนี่ยเป็นคนในวงการหรือว่านอกวงการกันแน่
อืม
ล่าสุดชีปันปันมาจ้ะไม่ปล่อยให้สงสัยนานน้องตอบเรื่องนี้แบบชัดๆไม่ตอบแบบดาราด้วยนะ
เออ
บอกเลยว่าไอ้สิ่งที่โพสต์ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบคุณพี่
อืม
ไม่เกี่ยวกับคนในวงการบันเทิงแต่อย่างใดคืออารมณ์ตอนนั้นเนี่ยคือ feel แบบนั่งเมาท์มอยกับเพื่อนแล้วก็นึกถึงไอ้บุคคลที่สามคนคนหนึ่งขึ้นมาพอดี
เออ เออ
ก็เลยแบบ โพสต์ดีกว่าแต่ว่า no เกาเหลากับพี่ๆในวงการนะจ๊ะไม่มีใครไม่ไม่ได้กดใครเลยปีใหม่แล้วเริ่มต้นกันใหม่จ้าอย่าสเลอ
ค่ะเออ ว้ายแรงมาก
ปันปันว่าอย่างนี้
ประเด็นก็คือวันนั้นอะ เมาส์กับเพื่อน แล้วก็แบบมันปากแล้วก็แบบหมั่นไส้รู้สึกแบบ คันมือนึกออกปะคะอยากจะอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะหนูไม่ได้ลงอะไรอย่างงี้มานานมากแล้ว ไม่ใช่แต่หนูก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยขอสักหน่อยละกันมันแบบหงุดหงิดอ่ะ ใช่ก็เลยก็เลยลงลงจริงๆไม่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 เกี่ยวอะไรกับคนในวงการเลยไม่ต้องขนลุกใดๆไม่หนูไม่ได้ว่าใครเลยค่ะเป็นคนนอกวงการไกลๆที่เหมือนกับเออพูดอะไรแล้วมันแบบขัดหูหนูก็เลยเมาส์กับเพื่อนแล้วก็เป็น feel แบบผู้หญิงเมาส์ก็นานแล้วก็แล้วก็แบบหงุดหงิดแล้วก็เลยขอลงนิดนึง
โอ้น่าจะใครไปส่องนางแหละเพราะนางยัง
ค่ะ แต่เราก็ get feel นะเวลาเมาท์มอยกับเพื่อนบางทีเออนะคะ
โพสต์อยู่ เออมันหมั่นไส้อะนะ
ใช่อ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าตัวประกาศชัดเหมือนกันก็คือตอนนี้ชิมิโสดนะจ๊ะ
อุ้ยเหรอ
เอ อมีคนข้างกายเป็นชาวต่างชาติค่ะไอ้เรื่อง
สวยอะนะ
status เรื่องสถานะเนี่ยจะเรียกอะไรก็แล้วแต่พี่ๆนักข่าวจะเรียกเลยแล้วกัน
อื ม
เรียกแฟนก็ได้นะหนูไม่ติดนี่ปันปันชิลดนะเอออ่ะคุณผู้ชมค่ะความเลิศๆเนี้ยถ้ามีแล้วก็อย่าเก็บไว้คนเดียวเราต้องบอกของดีของต่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยจัดมาเลยค่ะพี่แจ็คจ๋า
ว้าว อืม